สวัสดีครับรมดำทองแดงพื้นที่เยอะนะครับ ก็จะต้องขัดให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ อันนี้ขัดแล้วนะ ก็ขัดด้วยสกอตไบรท์คมๆอะครับ แล้วก็น้ำยาล้างจานนะ ให้มันสะอาดให้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ชุบน้ำยานะครับ แล้วก็ทาลงไป มันก็จะดำเลยเนี่ยแหละครับ นะครับ ทาให้มันทั่วๆเกลี่ยๆหน่อยอ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวมันก็ เราไปล้างนะ แล้วเราก็ ทิ้งไว้ มันก็จะดำขึ้นมานะครับ ง่ายๆครับ รมดำทองแดงง่ายมาก ครับ หลังจากที่ทาไปนะครับ อันนี้มันเป็นเป็นรอยยังไม่แห้งนะครับ มันก็จะดำขึ้นมาเนี่ยครับ มันก็จะดำประมาณแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่ดำปีดำปื้ดแบบนี้นะครับ อันนี้มันสีพ่นนะครับ ถ้าอยากให้มันดำแบบนี้ต้องสีพ่นนะครับ แต่ถ้าจะให้มันเป็นทองแดงเนี่ย สวยๆเท่ๆเนี่ย มันก็ต้องรมดำนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ก็เนี่ยแหละครับ มันก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็เนี่ยครับสำลีเนี่ย แค่นี้ คุณก็จะเห็นว่ามันยังเหลือน้ำยาอีกมากมายมหาศาลเลยนะครับ คุณจะทำไอ้แผ่นแบบนี้อีกสิบแผ่นก็ยังได้ด้วยสำลีชุบน้ำยาแค่ทีเดียวเนี่ยนะครับ เพราะว่าน้ำยาเรามันเข้มข้นมากนะ มันดีมากนะครับ เห็นไหมดำสวยเลย นี่มันเริ่มแห้งแล้วนะครับ หมายถึงน้ำล้างนะ
น้ำเปียก
อ่า มันเปียกน้ำนะครับ ตัวน้ำยาไปล้างน้ำมาแล้วนะ อ่า ครับผม ก็ ลองลอง คือ ถ้าพื้นที่มันใหญ่นะครับ พื้นที่ใหญ่แบบใหญ่เป็นโต๊ะอย่างนี้นะครับ เราใช้สำลีมันคงจะลำบากนะครับ ก็เอาเป็นผ้านะครับ แล้วก็ชุบน้ำยามา แล้วก็ทาแบบที่ทาเนี่ยแหละครับ แล้วก็เอาน้ำราดนะครับ น้ำก็เอาสายยางราด เอาอะไรราดก็ตามแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ขนาดนะครับ มันมันไม่ใช่ว่า โอ้โห ใหญ่เป็นฝาบ้าน แต่ว่าใช้สำลีก้อนเท่า เนี่ยก้อนเท่าขี้แมวมันก็ไม่ได้นะครับผมอ่ะก็ถ้ามันใหญ่มากก็ใช้ผ้าใหญ่ๆนะครับ ชุบพอแบบประมาณอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ชุ่มมากไม่ได้หมาดมากนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ